มูกไหล โอ้ ยาย ยายไม่ให้คุกกี้ผมเลยนะ ยาย เฮ้ย ในที่สุดแล้วก็ผ่านแล้วนะครับ เย้ นะครับก็กราบซาวีนุงซาวีดาซาวีนุงซาวีดา กราบซาวีดาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ซึ่งผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นแบบนี้นะครับ <laughs> หยอกครับผมเคยเล่นแล้ว แต่ผมลืมถ่ายคลิปให้ทุกคนนะครับ จนต้องถ่ายคลิปในปี สองพันยี่สิบสาม ไอเด็กเปรตมานะครับ เรานะครับ จะมาเล่นใน map ยายนะครับ ยายยายยายอะไรนะยายยายอ้วนนะครับ ยายอ้วนยายอ้วนนะครับไอยายที่มันขี้มูกใหญ่อะครับยายขี้มูกใหญ่ นะครับยายยายขี้มูกใหญ่ ยายไม่ใช่ดิผมจะบอกว่า ผมจะเล่นผมจะเล่นแมปที่ชื่อว่ายาขี้มูกไหลนะครับยายยายขี้มูกไหล แล้วเรานะครับ ก็เปิดประตู โอ้ ยาย ยายไม่ให้คุกกี้ผมเลยนะ โอ้โหนิสัยไม่ดีเลย แต่ตอนนี้ยายเอาจากบ้านแล้ว เรานั้นกินคุกกี้ดีกว่างำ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 ไอ้ กูไม่ได้ออกจากบ้าน เอาเว้ยชิบหายแล้วกูไปดีกว่าทุกคน ว้า
Granny's coming to get you.
ย โอ้ยยายมาตอนไหนวะ
Here's Granny.
ยา ย ยาย ขอเพิ่มเสียงนะครับ
Give me the cookies back.
โอ้โห ยาย เกินปุยมุยอะครับ มาตามผมให้ทันเด มาเด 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 ผมแค่ผ่านกุญแจมาเฉยๆ กดเออได้เว้ย โอ้ยไปกีสงสัยยายไม่ตามมาแล้วมั้งเออเสียงอะไรไอ้ ไอ้ขวไอ้ว่าได้โอ้ย ยายมาหาพ่อ
Come here, you!
ยายมาหาพ่อ ยายมาหาพ่อ เลย
Oh, I've lost my glasses!
โอ้โห
Where are my glasses?
ยาย ยายขึ้นเก้าอี้ลิฟต์หรูหราเลยนะ ก็แน่ว่าฉันรวย เข้าบ้านดีกว่าครับทุกคน
What?
เข้าเข้าห้องเหรอคะเอ้ยรอด ยายตูดเหม็น ยายตูดเหม็น มานี่มา นี่ว้าย
Give me the cookies back! What?
มาไปกันนะครับ ไม่ต้องสนละ เก้าอี้นวดเก้าอี้นวดนะครับเก้าอี้นวดนวดนะครับไปเดี๋ยวผมขอเพิ่มแสงนะครับ เอ้าแสงก็มาแล้วนี่ น่าทำไมทำไมมันมันเริ่มมืดแล้ววะ แต่ว่าในคลิปแต่ว่าในกล้องแต่ว่าตอนผมถ่ายมันจะไม่มืดนะเว้ย เงี้ยงั้นดิครับสงสัยน่าจะโดนแสงแดด ของเราอันนี้ผมเล่นด่าน easy อะครับเพราะว่าใจผมมัน easy อะเออ เป็นไงใจผมมัน easy แต่ดูผมผมขึ้นเกรียนด้วยนะ โอ้โหด่านนี้ง่ายๆมาปะ กระโดดได้ด้วย นี่กระโดดไอ้หาน
เหลือของดีเออเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ
ปะ เกเรดูมีนปะ
ขึ้นชั้นบน บ้านใหญ่มันซับซ้อนมากเลยอะอะไรเนี่ยสถานที่สูงสุดคืออะไร
โลหาความรักความเมตตา
มีรถโกคาร์ทด้วยเหรอ
โอ้ยไปพิษทางเบิดทางอีก แล้ว
Give me the cookies back!
ยายแม่สั่งนายนายนายยายไอ้ยายยายไอ้ยายไอ้ยาย ยาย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 ไอ้ยายไอ้ยายยายยาย
Granny's coming to get you.
เจ๋งอะ
กูตุยเลย
เลื่อนไปเร็ว
ปะ
Give me the cookies back!
รออะไรอยู่เล่ากระต่าย เอ้
เฮ้ยไอ้ยาย ไอ้ยายไอ้ยายตุนเมนไอ้ยายตุนเมนมาครับทุกคน
เรียบร้อยทุกคนนะ
ช่วยผมด้วยยายตุนเมนมา เออช่วยผมด้วยยายตุนเมนมา เอออย่างนั้นจะสวย ยายตุนเมนมาเลยครับ
เอารถมาจากไหนอ่ะทำไมเรารถไปได้อ่ะ ดีจังเออ
แมวแมว เดี๋ยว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 
เราต้องลงไปตามทางนี้ไม่ได้โดดลูกบอลไปก่อนอะไรอุ้ย
กระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมาอ้า
ไปเลยเออนี่ประตู
ตุยนะครับ
โอ้เฮ้ย
ไอฉากนี้เซ็งเป็ดเลยครับทุกคน
สุดท้ายแล้ว พี่โซก้าพี่โซก้าคืออะไร
ผมเคยชนะยายนะครับ ผมรู้เลยครับว่าทุกคนก็เคยชนะยาย
อะไร
ขึ้นไปนะครับ
ยาย
ผมเต้นแล้วไม่หล่นเลย เกินปุยมุ้ยอะครับทุกคน ผมดู Easy Boy อยู่นะครับ <laughs> ทุกคนสามารถดู Easy Boy ในในช่องชื่อว่า Easy Boy ได้นะครับ ทุกคนสามารถหาดูได้เลยนะครับ
เออเออเข้ามาดิ
ไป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 ไอเด็กเปรตเอ้ย
ยิงให้สุดเลย ยายเยอะเกินยายเยอะเกินอุ๊
โอ้ย
เอา
น่าเบื่อจริงๆข้าต้องไปหามนุษย์ใจเกเร
เอางงเลยไม่ส่งตามยายว่ะเมื่อกี้ เฮ้ย ดีเกมดีรับรองเลยว่าเกมดี
ใจเกเร ใจเกเรมันฆ่าผม
นี่อะไรอ๋อนี่ล่องหนโอเคผมจะมีความเร็วกระโดดล่องหนอ่าฮะและอะไรเนี่ย
เออขึ้นมา เฮ้ยอะไรวะ
บาร์บี้มอฟเหรอ
ทางอะไรวะ
ได้รถใครอ่ะอ๋อกูได้รถ
โอ้ยอีซอมบี้เวนไอซอมบี้เวนอย่าเซ็ตยอมผมไอซอมบี้เวนไอซอมบี้เวนอย่าเซ็ตยอมผม อ่า ย ตายแล้วไอ้หนุ่ยหนุ่ยมาเร็ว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 เออ ซอมบี้มันจ้องจะเซ็ตยอผม
บวมแล้วตอนนี้บวม
ปะ
Give me them cookies back!
ยายเวนนี่
ออกกำลังกายโอ้บวม
อ๋อ ไอ้เวนเอ้ย ยายมันจะจ้องเซ็ตยอเหมือนซอมบี้เลย
เราด้วยทุกคน
โอ้ยายจะซ่องเซ็ตโย ยายจะจ้องเซ็ตโอ้ยยายอะไรวะ
บวมสุดไปเลย
มามานี่หน่อยไว้
หมอได้ก็กิน
ไม่มา ไม่ต้องมา ยายไม่ต้องมาเลย นิสัยไม่ดีด้วย
บวมบวมบวมไอ้บวมเหมือน
แอบมันตีนกู
บวมออกไม่ได้เลย ออกไม่ได้โอเคอะไรเนี่ยอุ้ยเราสามารถเปลี่ยนร่างได้ทุกคนนี่เป็นรปภ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ทางมันมืดอะทุกคน
ได้ไหม
ยายมันอยู่ไกล ไป เอาเพื่อนมาดิหวัดดีตู จะเตะแม่งเลย
เป็นโบนัส
โอ้โห ทุกคนยายจะจ้องเซ็ตยอผม โดนทิ่มตูดเต็มเต็มคาราเบล เออ
มันอะไร มันอะไร
เอ้ย วันหน้านะคะจะให้อีหนูไอหนูอ้วนนี่ข้าจะให้ไอตุ๊ตู่คาบิบาร่าของกู ไปจัดการอียายซื่อบื้อนี่ เกเรดูมินกูตาย ดองไม่ได้แคทด้วย เกเรดูหมิ่นดูด่านไม่เกรงใจใคร ไป ปึ๊บ ปึ๊บ
คุณค่าให้เช้าที่ดีด้วยโปรตีนจากไวตามิน ยาย ให้ผมช่วยนะ
แหวน นี่ได้แล้วเว้ยทุกคนบาย ตึ๊ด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  นี่นะครับเราเล่นเลย สถานี ที่สวยที่สุด ฮะ ไหนวะ ไม่เห็นจะสวยนะ แต่เท่แต่ชุดเท่อยู่นะ ไปกันทุกคนแมนแมนแมน แมน แมว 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 ข้าจะล้างแค้น ให้กับลุงโชเล่ ข้าจะเซ็ตโยนข้าข้าจะข้าโดนยายข้าน่าจะโดนยายเซ็ตเดี๋ยวซื้อมอซีมอสองมอใส่ไข่แล้วกูก็ตุย ไปไป ตุยสองรอบเลยนะเว้ย เมื่อก่อนไม่เคยตุยนี่ กล้องผมมันแปลกๆนะ เออสวยอยู่เว้ย ในที่สุดก็เจ๋ง เจ๋งไปเลยเอ็นหนูเจ๋งไปเอ็น อันนี้ผมจะไม่พูดละ อันนี้คือคำอธิบายนะครับไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ผมพูด หัวร้อนแล้วเริ่มหัวร้อนแล้ว ปะ ตายหลายรอบแล้วเกเรเอ้ย เพราะว่าจะเกเรแล้วจะเล่นงาน คุยก็ได้นะ ถ้าไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุยนะครับผม ไปใจเกเรมึง ไป ขยายเล็กแม่งเลย เอ้าเผลอด้วยเผลอแบกครับทุกคน โอ้ย เฮ้ยอันนี้ง่ายอยู่นะ ไป แมวเอ๊ะขอข้ามคลิปในที่สุดนะครับเราก็ถึงตรงนี้แล้วกว่าจะถึงนานนะ มันนานนะ เพราะว่าไอ้ตรงนั้นยากไงไป เออผ่านแล้วเว้ย บายบาย บาย อ่ะแล้วก็วิท ที่ ตรงนี้มัน โอ้โหหลุมลาวหลุมดำเลยหลุมดำเลย แอบกัน ฮ่านี่ครับตาผมสีเขียวเลยอ๋อมันมันมันไม่ใช่หลุมดำมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ หมุนดำมันคือสี มันคือสีเขียวมันคือ วงล้อมเขียวนะครับ เฮ้ยอันนี้ตรงสุดท้ายนี่ เฮ้ยตรงสุดท้ายไอ้หนู มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอขอรอเวลา เวลาเวลาเวลาเวไอ้ตู้นี่เฮ้ย แกเล่ดูหมิ่นมาทำไม หนูอ้วน โอ้ยผมร้องเองเลยว่าไอ้หนูอ้วนปะ นี่เว้ยนี่เว้ยมา ยายครับ ยายครับ
Give me the cookies back.
อ๋อนี่ไง
Yes, Granny. Come here, you.
เออได้
Granny's coming to get you.
มาแล้วเว้ย
Granny's coming to get you.
มาไอ้หนูไอ้หนูมา ไอ้เด็กเป็ดมา เฮ้ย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 
Granny's coming to get you.
อย่ามา อย่ามากิน
Granny's coming to get you. Yes, Granny. Come here, you. Granny's coming to
แม่ง ไอ้ผมกินแบบช้าๆ
Granny! Come here, you.
เอาเข้าในก่อน เราตัวรอดได้โอ้ยยายวิ่งมาเต็มหมด
Give me the Granny's coming to get Granny's coming to get you.
โอ้ยยาย ยังไงวะ โอ้ยยายเกิดกูกูนี่วะ สัตว์โอ้ยายยายมาเป็นฝูงเลย ยายจะมีเวลาเกิดนานไหมครับ โอ้ข้ามีเวลา ยายพูดมากเหลืออีกสี่ตัว ไม่ใช่ดีเลยสามตัวโอ้ ผ่านแล้ววู้ ในที่สุด เฮ้ย กว่าจะยิงได้เดสมอลเล่จุดเดสมอลเล่จุดเดสมอลเล่ในที่สุดแล้วก็ผ่านแล้วนะครับเย่ มากินคุกกี้ ก่อนนะ เออขอตัวใหญ่ก่อน นี่นะครับเราขอเป็นแบบนี้ เฮ้อข้าคือตำรวจ ข้าจะบังคับคนอื่น ด้วยการเดสมอลเล่มึง โอ้ยไอ้กูตดเหม็นจังเออมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วไอ้หนู ใครพูดวะ กูไง เอ้า ไอ้รถ อะไร เอ็งพูดใช่ไหมอย่าบอกนะว่าใช่แล้วข้าคือวิญญาณบางละจันไอ้ห่าบางละจันอีกแล้ว เฮ้ย ข้าชื่อพอแล้วข้ารู้ไอ้จันหนุดเที่ยวเออดีมาก มากระโดดให้ ว่าเร็วข้าได้ร่ำลือว่าแกไปไปไปสิงร่างไอ้รถใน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 เพื่อนของฉันไอ้โกลกของฉัน
อ๋อ
แล้วแก แล้วแล้วเองแล้วมันก็ถ่ายคลิปด้วยข้ารู้อยู่แล้วเองเป็นเองเป็น เป็นหมู่บ้านที่ล่ำลือที่เองตายไปแล้วเอออย่างเงี้ยสุดยอดแล้วข้าก็ระเบิดความแรงมันด้วยไอ้หนู มา นี่ข้าขอขึ้นนะ
นึกว่าจะมาแกล้งด้วย
ไว้ เออ วาซาน วาซานวาซานนะครับทุกคนวาซาน มันไม่สามารถแอบได้เพราะว่าตัวกูใหญ่เกินไป เงี้ยเฮ้ยสนุกว่ะทุกคนอันนี้สนุกว่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบ แบบนี้นะครับก็ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับถ้าใครเคยเล่นแล้วไม่ต้องฟังผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye กันนะครับ bye bye โอ้โหตัวกูเหมือนคาปิบาร่าเลย